วันนี้เราจะมาทำเมนูซูชิข้าวคลุกกะปิอร่อยเก๋ไม่ซ้ำใคร วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีชะอม ไข่ไก่ ซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาว เนื้อปลาทู น้ำพริกกะปิ ผักต่างๆ และข้าวสวยแช่เย็น เริ่มต้นจากนำไข่ไก่เทผสมกับชะอม ปรุงรสด้วยซอสน้ำมันหอยและซีอิ๊วขาว ตีผสมให้เข้ากัน โดยวันนี้เราจะใช้เป็นกระทะทรงลึกเซรามิกอีลีทอินดักชั่น 28 เซนจากซีเกิลในการทำ โดยเราจะเริ่มจากตั้งไฟใส่น้ำสะอาด ถั่วฝักยาวและแครอทจนสุกนำไปพักไว้ ใส่น้ำมันในกระทะเพียงเล็กน้อย เทไข่ชะอมที่เราผสมไว้ลงในกระทะ หมุนกระทะให้ไข่กระจายทั่วๆกัน พอด้านหนึ่งสุกก็พลิกด้าน บอกเลยว่ากระทะใบนี้ทอดง่ายมากๆ ลื่นปื๊ดไม่มีติดกระทะเลย จากนั้นก็ใส่ข้าวลงไปโดยไม่ต้องใช้น้ำมันสักหยด ค่อยๆเทน้ำพริกกะปิผสมและผัดให้เข้ากันกับข้าว เมื่อผัดน้ำพริกกะปิกับข้าวจนเข้ากันดีแล้ว ตักข้าวมาวางบนไข่ชะอมที่เราทอดไว้ จากนั้นก็ตามด้วยเนื้อปลาทูแกะจุกๆแบบนี้เลย วางแครอทและถั่วฝักยาวลงไปตรงกลาง จากนั้นก็ค่อยๆม้วนแล้วกดให้แน่น นำมาหั่นแบ่งเป็นชิ้นพอดีคำ ก็จะได้เป็นเมนูซูชิข้าวคลุกกะปิเก๋ๆแบบนี้เลย ส่วนใครที่กำลังอยากได้กระทะทรงลึกเซรามิกอีลีทอินดักชั่น 28 เซนจากซีเกิล สนใจสั่งซื้อสินค้ากดตะกร้าได้เลย